วิทยาลัยชุมชนภูเก็ต มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต จัดฝึกอบรม ฝึกทักษะมัคคุเทศก์เพื่อการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์รุ่นที่ 2 สำหรับเยาวชนตำบลเกาะปันหยีจังหวัดพังงา เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2556 ที่ห้องประชุมโรงแรมพังงาเบย์รีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดพังงา
มอ
วิทยาลัยชุมชนภูเก็ตร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต
ก็ดีใจนะครับดีใจวิทยากรของเราก็
จัดโครงการฝึกอบรมฝึกทักษะมัคคุเทศก์เพื่อการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์รุ่นที่ 2สำหรับเยาวชนตำบลเกาะปันหยีจังหวัดพังงา
มาจาก ท่องเที่ยวเพื่อการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนี่ยนะครับก็เพื่อที่จะ
โดยมีนายขันตีศิลปะปลัดจังหวัดพังงาเป็นประธาน พร้อมด้วยนางพรเพ็ญปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา
ให้เยาวชนของเรา กลุ่มจังหวัดอันดามันเขาบอกว่านี่
คณาจารย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต
ยุทธศาสตร์ของกลุ่มจังหวัดบอกว่าให้เป็นแหล่งท่องเดี๋ยวคงต้องมีเวลากันอีกสักพักหนึ่งที่จะคุยเรื่องของคุณค่าของ
มัคคุเทศก์อาชีพเข้าร่วม มีเยาวชนมัคคุเทศก์ท้องถิ่นตำบลเกาะปันหยีเข้ารับการอบรมจำนวน 30 คน นายขันตีศิลปะปลัดจังหวัดพังงากล่าวว่า
พื้นที่ของเรา
นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ได้กรุณา
ธุรกิจการท่องเที่ยวของภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ท่าน
มีการขยายตัวเป็นอันมากทำให้เกิดมีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตพังงากระบี่มากขึ้น
เราทำเป็นอาชีพได้ไหม
และมีการกำหนดยุทธศาสตร์ด้านการท่องเที่ยวให้เป็นศูนย์กลาง
เราต้องดูแลรักษาหรือเปล่า
สำหรับพวกเรานะครับ
การท่องเที่ยวที่มีคุณภาพและยั่งยืน
สิ่งท่าน
ซึ่งจะต้องมีการเตรียมความพร้อมด้านต่างๆ
อาจารย์วิโรจน์ก็ผมก็คุ้นเคยกันกระทู้
เพื่อรองรับการขยายตัวด้านธุรกิจนำเที่ยว และการประกอบการทางด้านธุรกิจท่องเที่ยวต่อไปในอนาคต
ก็มีความคุ้นเคยร่วมงาน กันมาร่วมรู้ถึงอุดมการณ์
สำหรับการจัดอบรมครั้งนี้ระหว่างวันที่ 25-31 มีนาคม
ในว่าสร้าง คุณค่ามูลค่า
2556 เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนในท้องถิ่น
หรือสร้างความเสื่อมได้ด้วยตัวของเราเองนะครับเพราะฉะนั้น
มีทักษะการเป็นมัคคุเทศก์ ได้รับความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมท้องถิ่นและเกิดการรวมกลุ่มเป็นเครือข่าย
ความคิด และ ไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างวิถีชีวิตเป็นเรื่องทางเทคนิควิชาการ
ให้บริการด้วยความประทับใจต่อนักท่องเที่ยว ตลอดจนสร้างความปลอดภัยในการนำเที่ยว
ที่จะต้องพูดคุยกันต่อไป
มีรายได้เพิ่มขึ้น และมีส่วนช่วยกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น
วันนี้โอกาสของเราทั้งหลาย
อีกทั้งเพื่อส่งผลให้เกิดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
ไม่ใช่ตำแหน่ง แต่ความสำเร็จของชีวิตเรานั้นคือโอกาสที่พวกไม่ใช่เราคิดว่าเราจบป .4 ป .6 เรียนม .1 2 3 เรียนมหาวิทยาลัยแล้วส่งมาให้ได้ สิ่งที่พวกเราทั้งหลาย